ท่านผู้ชมครับกลับไปที่ สระว่ายน้ำโรงเรียนลับแลพิทยาคมกันต่อครับ กับการชิงชัยอีกรายการหนึ่งของว่ายน้ำในวันนี้จากหกเหรียญทองนะครับ กรุงเทพมหานครวันนี้ได้ไปแล้วหนึ่งเหรียญทองจาก ฟรีสไตล์สี่ร้อยเมตรชายศิวัฒน์มาตังคพงศ์ครับมาดูครับกรรเชียงร้อยเมตรหญิงครับ จากเชียงใหม่อยู่ในช่องว่ายที่หนึ่งกรุงเทพมหานครช่องว่ายที่สองช่องว่ายที่สามนนทบุรีช่องว่ายที่สี่นครศรีธรรมราช
รายการที่สี่ศูนย์สองกรรเชียงหนึ่งร้อยเมตรหญิง
ช่องว่ายที่ห้าสมุทรปราการช่องว่ายที่หกจากกรุงเทพมหานครนะครับ
สถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติทำไว้โดยปาริฉัตรศรีนรภพจากจังหวัดเชียงใหม่
ช่องว่ายที่เจ็ดจากพิษณุโลกและช่องว่ายที่แปดจากเชียงใหม่นะครับ
ด้วยเวลา หนึ่งนาที ศูนย์เจ็ดจุดสี่สี่วินาที
เดี๋ยวเขาก็จะมีการประกาศรายชื่อนักกีฬา
ลู่ที่หนึ่ง
ในสนามนะครับเราจะได้ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
มนทการแซ่เฉินจังหวัดเชียงใหม่ ลู่ที่สอง ชนิพร สุตีรณะ กรุงเทพมหานคร ลู่ที่สาม วัฒนยาวิชาแหลม จังหวัดนนทบุรี ลู่ที่สี่ วันนิดาแสงแก้ว นครศรีธรรมราช ลู่ที่ห้า อารยาวงวาด สมุทรปราการ ลู่ที่หก เอกอุไรชมถาวร กรุงเทพมหานคร ลู่ที่เจ็ด สุภาสินีวารีเจริญชัย จังหวัดพิษณุโลก ลู่ที่แปด ชันทิชาเกษมสุข จังหวัดเชียงใหม่
กรรเชียงนั้นจะสตาร์ทในน้ำนะครับ สถิตินั้นเป็นของปาริฉัตรศรีนวคุณดรนะครับจากเชียงใหม่ทำเอาไว้หนึ่งนาทีศูนย์เจ็ดจุดสี่สี่วินาทีครับ ทำเอาไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนู่นนะครับ ร้อยเมตรไปกลับเท่านั้นครับสำหรับกรรเชียง จับตาดูช่องว่ายที่สี่ ช่องว่ายที่สามและช่องว่ายที่ห้าครับ ช่องว่ายที่สี่นั้นทำเวลารอบ qualify เข้ามาดีสุดนะครับ หนึ่งนาทีศูนย์เก้าจุดหกห้าวินาทีโผล่ขึ้นมาแล้วครับเกือบกลางสระเลยทีเดียวครับแต่ละคน หมวกสีชมพูนั้นเดียวช่องว่ายที่สี่นะครับวันนิสาแสงแก้ว ช่วงนี้ยังถือว่ายังดูไม่ออกนะครับว่าขึ้นนำใกล้ๆกันอยู่ครับ หมวกสีชมพูเป็นช่องว่ายที่ห้านะครับขออภัยครับอารยาวงวาดครับ ช่องว่ายที่สามตอนนี้ขึ้นมานำอยู่ครับ วัฒนยาวิชาแหลมจากนนทบุรีครับกลับตัว ช่องว่ายที่ห้าน่าจะขึ้นมาก่อนครับอ่าแล้วครับอารยาวงวาดจากสมุทรปราการครับขึ้นนำอยู่ในขณะนี้ในกรรเชียงห้าสิบเมตรสุดท้าย โอ้โหดูเหมือนจะนำห่างครับ อันดับสองเหมือนจะเป็นใน ช่องว่ายที่สามนะครับก็คือวัฒนยาวิชาแหลมจากนนทบุรี ช่องว่ายที่ห้าครับ อารยาวงวาดจากสมุทรปราการ ช่วงท้ายๆแล้วครับตอนนี้ขึ้นนำอยู่เยอะครับหมวกสีชมพู สมุทรปราการครับมีโอกาสจะคว้าเหรียญทองแล้วนะครับแหมนำขาดนำขาดหนึ่งช่วงตัวทีเดียวครับอันดับสองนั้นคงต้องลุ้นกันนิดนึงครับว่าใครจะแตะขอบสระ ใกล้ๆเคียงกันนะครับ อารยาวงศ์วาดจากสมุทรปราการครับคว้าเหรียญทองไปได้ครับ แม่เก็บแรงเอาไว้มารอบชิงนี่เองครับรอบคัดเลือกนั้นพยายามทำออกมาใกล้เคียง อาจจะไม่พอใจในเรื่องของสถิติก็ได้นะครับที่จริงตัวเองคว้าเหรียญทองต้องการหวังมากกว่านั้นหรือเปล่า <laughs> ก็คือคว้าเหรียญทองแน่นอนนะครับอารยาวงศ์วาดจากสมุทรปราการครับเนี่ยครับหนึ่งนาทีศูนย์เจ็ดจุด หกศูนย์วินาทีที่ว่าไม่พอใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ห่างเวลาสถิติอยู่เพียงแค่จุดศูนย์ จุดศูนย์หนึ่งวินาทีครับ โอ้โหมีโอกาสจะทำลายสถิติครับ อารยาวงศ์วาดครับคว้าเหรียญทองจากสมุทรปราการเพราะสถิติเขาอะ หนึ่งนาทีศูนย์เจ็ดจุดสี่สี่นะครับ เฉียดนิดเดียวครับเกือบทำลายหรือว่าเกือบเท่ากับสถิติเลยครับสำหรับอารยาวงศ์วาดนะครับคว้าเหรียญทองไปครับจากสมุทรปราการ แหม อาจจะหวังมากกว่านั้นครับมากกว่าเหรียญทองเพราะว่าซ้อมเดินดูอาจจะดีนะครับ เข้าสู่เส้นชัยเดี๋ยวอาจจะมีภาพช้าให้เราได้ดูกันนะครับว่า ช่วงจังหวะที่เธอเริ่มต้นกรรเชียงเธอนำตั้งแต่ ยี่สิบห้าเมตรแรกเลยนะครับแล้วดูในช่วงยี่สิบห้าเมตรหลังครับก็ยังนำอยู่นะครับ นำอยู่เยอะครับ ประมาณหนึ่งช่วงตัวแล้วเข้าแตะขอบสระเป็นคนแรกนะครับ คือเจ้าตัวเนี่ยรู้ว่าแตะขอบสระคนแรกแน่นอนครับแต่ว่าที่เธอหันมองเนี่ยคือมอง scoreboard ทางด้าน ฝั่งตรงข้ามนะครับอยากดูเวลามากกว่า เหรียญทองกันแน่นอนอยู่แล้วครับ เกือบทำเท่ากับสถิตินะครับหรือมีโอกาสจะทำน้อยกว่าสถิติด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าสถิติยังคงอยู่ครับของปาริฉัตร เหรียญทองเป็นของอาริยาวงศ์วาดแน่นอนครับ เอาละครับนี่ก็คืออีกหนึ่งรายการนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้ครู่นึงครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกรรเชียงร้อยเมตรชายบ้างครับ